รถสภาพไปสวยหรูหราดูดีขับดีขับมันสุดๆเลยค่ะ mg6 หนึ่งจุดแปด X Sunroof Turbo เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเก้า โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะหรูหราดูดีกว้างขวางน่าสบายขับดีเครื่องแรงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
สวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ turbo ด้วยนะ เครื่องแรงขับดีขับมันสุดๆเลยค่ะ มือแรกนะคะ ไมล์วิ่ง เก้าหมื่น กิโลค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction ค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ หรูหราดูดีสุดๆ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายมีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ หรูหราดูดีมากๆเลยค่ะ มีมูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ หรูหราดูดีเครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ กว้างค่ะคันนี้ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ บอดี้สวยมากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะ และจะติดใจนะคะคันนี้ เครื่องแรงขับดีขับมันสุดๆเลยค่ะหน้าเครื่องค่ะ หนึ่งจุดแปด turbo ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้สภาพดีสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ